สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานหยดย้อยนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางโอนกุ๊กกุ๊กคนนี้ทุกท่านครับ นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ยานหยดย้อยนะที่กันนะ ช่องเขาบอกจะแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับนะปีนี้นะครับนะก็โอ้โหวันแรกก็นะครับนะ ขอจัดหนักจัดเต็มอีเขียวหน่อยครับนะ อีเขียวหางไหมพี่ครับนะในทางนี้ครับนะขอจัดหนัก ขอจัดหนักจัดเต็ม อีเขียวก่อนนะพี่ครับนะเขียวหางไหม นะครับสิ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับ ตายแล้ว เรื่องนี้ฝ่ายครอบครัวชายยังไม่รู้นะเนี่ย ว่าคุณแอบกินกันเนี่ย นายสิ ว่าครัวฝ่ายชาย ยังไม่รู้ครับ นะครับ ว่า เสี่ยเป็ด นะครับ กับ อีเขียว นะครับ แอบรักกันคบรักกัน ตุยแล้วสิครับนะคือผมไม่เข้าใจว่า ฐานะทางสังคมก็ดีนะเสี่ยเป็ด เพราะนะครับพ่อก็เป็นถึงอดีตข้าราชการแบงค์นะครับนะ นะครับก็ ไม่เข้าใจว่าการศึกษาก็ดี นะครับเมียก็ดีอยู่แล้วมีเมียดีอยู่แล้ว นะครับมีเมียดีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงไฟต่ำ นะครับ มาเอา อีเขียว ยิ่ง ผมไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมไฟต่ำ ถึงมาเอาอีเขียว ทั้งที่ นะครับ ฐานะทางสังคมก็ดีนะครับเมียก็ดีเมียก็จบการศึกษาสูง อีเขียวเป็นใครอีเขียวเป็นไม้ครับ มาเอาไม้แม่ลูกสองลูกสาม ผ่านชีวิตโชคโชน ก่อนที่จะได้ได้ผัว กว่าจะเป็นครอบครัวอยู่กันยี่สิบปี ก็มาเลิกลาจากกัน ประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดา ก่อนที่จะเกิดคดี นะครับ ประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี ครับก่อนที่จะเกิดคดีนะ เอฟ ซี ผมบอกไว้ให้ นะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ผมไม่เข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับเสี่ยเป็ดมาเอาคนที่ความรู้ก็ไม่มี เหลี่ยมก็เยอะ สันดานก็ไม่ดี ผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องมาเอาคนแบบนี้ด้วย ทั้งที่ ฐานะฐานะทางสังคมตัวเองก็อยู่เหนือฟ้า นะครับ ใช่ปะ ทุกอย่างอยู่เหนือฟ้าหมดเลยก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมต้องดึงตัวเอง มาไฟต่ำ เอา คนแบบนี้ นะจี อืม จริงผมไม่เข้าใจจริงๆเลยนะผมผม ผมต้องต้องแจ้งสิ่งว่าผมไม่เข้าใจ ครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่า ฐานะทางสังคมก็ดีนะ ครอบครัววงตระกูลก็ดีนะ นะครับ ทำไมถึงไฟ ไฟต่ำ มาเอา อีเขียวงง ผมงงนะสิครับไม่ใช่ผมไม่งงนะผมงงนะสิครับ จริง ผมโคตรงงเลย นะครับ เรื่องนี้ เอฟ ซี งงปะล่ะอ่ะ เอฟ ซี ลองไปดูดิเนี่ยที่จระเข้ในทานเนี่ยเอาเอาหลักฐานมาเปิดเนี่ยประวัติเนี่ย ทุกอย่าง perfect หมดเลยนะ ผมไม่เข้าใจครับ เอาใครไม่เอา เอาไอ้เขียวแม่ไม้โอ้โหชีวิตกูหัวจะปวดเลยอ่ะคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นนะพี่ครับนะ ครับย้ำนะครับว่าเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมติสั้น